สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกม Heartopia สำหรับวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปก็คือ ผมจะรวมไกด์จุดเก็บเห็ดให้กับเพื่อนๆครับ โดยจะนำมาทำเมนูต่างๆ โดยเมนูต่างๆที่เราจะสามารถทำได้เนี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายครับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเห็ดนางฟ้าย่างนั่นเองครับหรือเห็ดหอมย่าง เห็ดพอชินีย่างครับหรือเห็ดทรัฟเฟิลดำหรือจะเป็นเห็ดแชมยองย่างนั่นเองครับหรือไม่ว่าจะเป็นของที่มีราคาแพงนะครับนี่ก็คือในส่วนของพวกพายเห็ดต่างๆนะครับหรือพายเห็ดทรัฟเฟิลดำแบบนี้ครับพวกพายเห็ดเนี่ยราคามันจะแพงอยู่แล้วนะครับผมพวกนี้ก็ต้องอาศัยในการทำด้วยการเก็บเห็ดนะครับมาทำเอาล่ะผมจะพาเพื่อนนะครับไปไกด์ว่าเราจะไปจุดไหนได้บ้างและมีเห็ดอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้สามช่องทางหนึ่งจากเพจ Facebook ครับสองก็คือ ไลน์ แอด สามก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม
เอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันเราไปหาเห็ดนางฟ้าครับเพื่อที่จะนำมาทำเห็ดนางฟ้าย่างนั่นเองครับภูเขาข้างบนเลยนะครับนี่จะเป็นหน้าผาหินทะเลสาบภูเขาออนเซ็นพวกนี้ครับทะเลสาบภูเขาไฟต่างๆพวกนี้มันจะเกิดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเอาล่ะผมจะพาเพื่อนไปครับว่าเราจะไปเริ่มจากจุดไหนก่อนนั่นเองครับเอาละครับการเก็บเห็ดนางฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ต้องห่วงนะก็คือเราสามารถเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะครับจากซากปรักหักพังเนี่ยมาที่หน้าผาหินก็ได้นะครับผมซึ่งทั้งหมดนะครับจุดเก็บเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสิบหกจุดครับผมก็คือเราไล่ไปเลยอย่างนี้ครับไล่ไปเลยซึ่งเราเริ่มจากนี้ใช่ไหมเราก็เดินแบบนี้ไปก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันจะเยอะมากเลยนะครับสำหรับเห็ดนางฟ้านะมันเก็บง่ายมากๆนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องซีเรียสเหมือนเห็ดชนิดอื่นนะครับซึ่งมันมีทั้งหมดเลยนะครับในภูเขาที่เป็นภูเขาไฟแบบนี้นะครับมันจะเยอะมากนี่เราขี่ไปแบบนี้ครับซึ่งมันก็คือการขับวนเวียนขับวนนะครับในทั่ว map แบบนี้แหละทุกคนนี่เห็นไหมมันก็มีเยอะจัดอะทุกคนทั้งหมดนะครับที่ผมเก็บมาเนี่ยก็คือสิบหกจุดนะครับที่ผมเก็บมาทั้งหมดเลยซึ่งถ้าใครเก็บได้เยอะกว่านี้ก็สามารถแชร์ได้นะโอเคครับจากนั้นนะผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูเห็ดตัวต่อมาครับก็คือเห็ดหอมนั่นเองโดยเห็ดหอมนะครับเราก็จะทำเป็นเห็ดหอมย่างเนาะโดยเห็ดหอมนะครับเราเนี่ยจะต้องไปแถวๆอ่าข้างล่างนะครับแถวท่าเรือนะนี่ทางนี้ตำแหน่งเกิดนะครับก็มีสิบหกที่นะครับผมมันจะไล่ตั้งแต่ประภาคารนะครับไปแบบนี้เลยอ่าจนถึงหมู่บ้านชาวประมงนะครับเนี่ยเห็ดหอมนะครับแถวๆนี้จะเยอะมากนะครับผมนี่มุมๆนี้นะ มุมนี้เห็ดหอมจะเกิดเยอะมากนะครับพอเรามาบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจำจุดได้เองนะครับว่าเห็ดหอมมันเกิดตรงไหนบ้างนะเออเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราก็ต้องฟาร์มบ่อยๆนะครับพอฟาร์มบ่อยๆเราก็จะจำจุดได้แล้วตำแหน่งต่อไปครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปหาตัวเห็ดแชมยองนะครับนี่เห็ดแชมยองนะครับก็จะมีอยู่สองจุดนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะจะอยู่ทุ่งดอกไม้กังหันลมนะครับผมตำแหน่งนะตรงนี้อาจจะเยอะมากนะครับแล้วก็ภูเขาวาฬนะครับตรงนี้เนาะภูเขาวาฬจะมีน้อยถ้าเราจะฟาร์มเราก็ฟาร์มแถวๆนี้ครับทุ่งดอกไม้นะครับตรงนี้ได้เลยซึ่งเวลาเราฟาร์มนะครับเราฟาร์มตัวเห็ดหอมเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปเลยนะครับผมนี่เราก็ไปฟาร์มต่อได้เลยครับขึ้นไปออกจากหมู่บ้านประมงนะครับออกจากหมู่บ้านประมงเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เข้าไปที่ทุ่งดอกไม้กังหันเลยนะครับผมพอเราเข้ามาเนี่ยให้เราเลี้ยวซ้ายเลยนะครับปึ๊บมาที่กังหันตัวแรกนะครับออกจากหมู่บ้านประมงนะเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเห็ดมันจะเยอะมากๆนะครับเนี่ยเราเริ่มไล่เก็บเลยตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ อา แล้วก็มาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บอย่างงี้นะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเก็บนะครับเพราะว่าเห็ดเนี่ยตรงนี้มันจะเริ่มเยอะแล้วนะครับเราก็ให้เราลงมานะครับข้างล่างเลยนะ ข้างล่างสะพานนะครับเพราะว่าตัวข้างล่างสะพานเนี่ยมันจะเริ่มเยอะนะครับเห็ดนะเนี่ยตรงแถวๆชายหาดเลยนะครับเริ่มเก็บตรงนี้เลยคือเวลาเราจะฟาร์มเห็ดอะนะครับผมผมแนะนำว่าตอนที่เรามาให้อาหารนะครับตัวสัตว์เลี้ยงเนาะ เราก็เดินเก็บไปพร้อมกันเลยนะครับมันจะได้แบบสะดวกนะครับทีเดียวได้ทั้งเห็ดแล้วก็ให้อาหารด้วยแบบนี้นะครับเรามาแบบนี้เราดูอาหารนะเออโอเคจากนั้นนะครับเราก็จะไปตัวเห็ดต่อไปครับเห็ดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเห็ด Porcini เนี่ยจะมีจุดเก็บอยู่สิบหกจุดเหมือนกันนะครับสิบหกจุดเหมือนกันเลยนะเอาล่ะมีจากตรงไหนได้บ้างครับมันจะไปอีกคนละทิศคนละทางเลยนะซึ่งเวลาเราไล่นะครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่ตรง ทะเลสาบในป่านะมันจะไล่ขึ้นไปแบบนี้เลยครับป่าสนวิญญาณโอ๊กนะครับขึ้นไปนะทะเลสาบในป่าเนี่ยจนถึงแบบนี้เลย โอเคเห็ด Porcini เนี่ยถ้าเกิดจริงๆแล้วนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับนี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับทะเลสาบป่านะไล่ขึ้นไปไปหาป่าสนเลยนะครับจนถึงทะเลสาบในป่านะทั้งหมดเนี่ยมีมีสิบหกจุดนะครับตามเส้นลายนี้เลยเราก็เดินไปตามทางแบบนี้แหละนะครับแล้วก็เก็บแบบนี้เลยนะ เนี่ยแบบนี้เลย อาอันนี้ก็จะเป็นอีกสองจุดนะครับนี่สองจุดแรกนะปั๊บอย่างงี้เลย นะ ก็เดินนะครับเก็บธรรมดาเลยนะครับ เดินตามถนนมาเลยก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสนะครับเนี่ยเห็นไหมซึ่งเราไม่จำเป็นต้องข้ามแม่น้ำนะไม่จำเป็นต้องข้ามแม่น้ำนะครับ อ่าเพราะว่าแม่น้ำจะไม่มีตัวเห็ดนะครับมันจะอยู่ตามแถวจุดถนนแบบนี้แหละนะครับนี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับมันจะเก็บง่ายมาก ชุบโอ้โฮนี่เห็ดใหม่ครับเห็ด Porcini ประหลาดนะครับผมเป็นสีแดงด้วยนะเออ เห็ดประหลาดนะครับแล้วก็ อ่าเราก็จะไปเห็ดตัวใหม่นะครับก็คือเห็ดทัฟเฟอร์ซึ่งเห็ดทัฟเฟอร์นะครับก็เป็นสถานที่ที่ น้อยมากๆนะครับน้อยมากๆตัวนี้เนี่ยง่ายๆเลยครับออกทะเลไปเลย ออกทะเลไปเลยนู่นจะไปที่เกาะนะครับอาเราไปต่อที่เกาะเลยมันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับในจำนวนนะครับจุดเก็บของเห็ดทัฟเฟอร์เนี่ยจะมีอยู่ที่อ่าหกจุดแค่นั้นเองนะครับมีแค่หกจุดเท่านั้นเองไม่เหมือนเห็ดชนิดอื่นนะเห็ดชนิดอื่นจะมีอยู่ที่อ่าสิบหก สิบหกจุดนะครับแต่ว่าเห็ดทัฟเฟอร์จะมีอยู่แค่หกจุดเท่านั้นเองนะครับเราเดินไปนะมันจะมีมันจะเห็นยากมากนะครับ เห็ดทัฟเฟอร์นะ เก็บตรงนี้แหละนะครับทั้งหมดเนี่ยมีอยู่หกจุดนะครับ เดินไปเนี่ยได้แล้วอ่ะนับไปด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมันหลงนะ โอเคนี่ก็คือทั้งหมดนะครับเห็ดที่ผมได้พาเพื่อนนะครับไปไกด์แล้วก็เก็บให้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆนะครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะเพื่อนๆก็สามารถแคปรูปนะครับแล้วก็ไปใช้งานได้โอเคทั้งหมดนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการไกด์ในการเก็บเห็ดเพื่อที่จะนำเห็ดนะครับไปทำผลิตอาหารซึ่งเห็ดนะครับมันก็จะ cooldown น้อยมากๆนะเวลาเราเก็บนะครับมันเก็บแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ขึ้นนะครับถ้าเราจะเก็บทั้งวันเราก็เก็บได้นะครับค่อยไปทำอาหารทีเดียวก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่าเห็ดทัฟเฟอร์เนี่ยอาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับในการเก็บแต่ว่าเห็ดชนิดอื่นเนี่ยบางเห็ดนะครับชนิดอื่นเนี่ยมันก็จะเกิดไวนะครับแป๊บเดียวมันก็เกิดแล้วนะโอเคก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการเก็บเห็ดวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย